สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาสร้าง Title Block แบบนี้กันนะครับ โดย Title Block แบบนี้ในส่วนของ Row และ Column เนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถที่จะลิงก์กับ Arrow แบบนี้ได้นะครับนี่ฮะซึ่งอย่างเช่นก็คือใน Arrow ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้ไปต่อที่แบบหมายเลข 4 นะครับคอลัมน์ K นะครับแล้วก็ดูคอลัมน์ K ปึ๊บนี่ฮะเขาจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย ตรงนี้บอกว่ามาจากแบบหมายเลข4คอลัมน์ I นะครับนี่ฮะความวิเศษของเขาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรามาที่ Library นะครับ แล้วเข้ามาที่ Title Block Manager ที่ Title Block Manager นะครับ ก็จะมีมาตรฐานของกรอบกระดาษนะครับ ให้เราใช้งาน อย่างเช่นตอนนี้โปรเจกต์ผมเปิดเป็นมาตรฐาน IEC นะครับ ก็จะใช้ที่นี่นะครับ มี A0 ถึง A4 นะครับ ทีนี้ผมดูที่ A4 แล้วกันนะครับ ที่ A4 ตรงนี้ มันก็จะมี Title Block เดิมให้เราเลือกใช้อยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกขวา Copy แล้วก็ Paste นะครับ จากนั้นก็เข้าไปคลิกขวา Open นะครับ แล้วก็ Modify ค่าต่างๆ ในนี้ใส่ Attribute ใส่รูปภาพต่างๆ ของเราได้ทันทีนะครับ หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ ใช้วิธีการ create new นะครับ ที่นี่ ทีนี้ที่การ create new นะครับ ก็มีการสร้าง description นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมก็เป็น AC-1 นะครับ ตรงนี้ให้ชื่อไปใน description นะครับ แล้วกด open นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวา open เปิดเจ้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เขาก็จะมีเป็นไฟล์โล่งๆนะครับ อยู่ตัวหนึ่ง วิธีการนี้ก็คือจะเป็นการใช้งาน CAD ไฟล์เก่าที่เรามีเนี่ยแนบเข้ามานะครับ เราก็มาที่ Ribbon Draw นะครับ แล้วเลือกที่ Insert Block นะครับ จากนั้นก็ไป Browse นะครับ หา Drawing ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ Title Block A4 ที่ผมสร้างไว้จาก CAD ไฟล์นะครับ เอานำมาใช้งานโดยการกด Open นะครับแต่ทีนี้ก็คือในส่วนของ CAD ไฟล์เนี่ยผมเซตในเรื่องของ coordinate ไว้นะครับ คือมุมซ้ายล่างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่ง x y z เท่ากับ0นะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาวาง ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เราอาจจะ explode นะครับ โดยการ select นะครับ แล้วก็ไปที่ modify แล้วก็เลือก explode นะครับ เพื่อที่จะระเบิดนะครับ เพราะเวลาเราเอา CAD ไฟล์เข้ามาเนี่ยเขาจะกลายเป็นบล็อกนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลัดเข้าไปข้ามที่ไฟล์อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะมาที่ library นะครับ แล้วก็ title block นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เราดูมันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็ open นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น title block ที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่ครับ แต่ผมเพิ่มในเรื่องของเจ้าแถวคอลัมน์และ grid line ไปนะครับ แล้วก็จะมีระยะตรงนี้เดี๋ยวจะพามาดูมันคืออะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนด row ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเอา item มาใส่นะครับ โดยการมาที่ miscellaneous นะครับที่นี่ จากนั้นนะครับที่ row นะครับ double click นะครับ แล้วทีนี้ก็เอามาวางนะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าวางแล้วกระตุกเนี่ย ก็ให้มาปิด off ขออภัยปิด snap นะครับ ปิด snap ไปนะครับ จากนั้นก็นำมาวางแบบนี้นะครับ ทีนี้พอคลิกเขาจะมีหน้าต่าง property เกิดขึ้นนะครับ แล้วลองเปลี่ยนดูเป็น middle left นะครับ เนี่ยเขาจะมีคลิปตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ลากเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่านะครับกันที่ตัวแบบนะครับที่ Electrical Scheme นะครับที่ผมเปิดไว้อยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบตัวเดียวกันที่ผมลิงก์เข้ามานะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Title Block นะครับ แล้วเลือก Replace นะครับ จากนั้นที่หน้าต่าง Replace เนี่ยผมก็มาเลือก A4 นะครับ แล้วก็เลือก Title Block ที่ผมกำลังทำอยู่นี่แหละนะครับ ผมเลือก Select นะครับ ทีนี้มาที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลที่นี่กัน ขออนุญาตปิดตัวนี้ไปนะครับ ทีนี้ที่ row เนี่ยนะครับ ผมวางไว้แบบนี้ใช่ไหมผมปิดไปนะครับ กด save นะครับ ทีนี้มาดูคลิกขวานะครับ title block แล้วก็อัปเดตนี่ครับเขาจะนับเป็น1นะครับ แต่ระยะเนี่ยคือชิดมุมด้านขวากลางนะครับ ทีนี้ผมจะปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกลับเข้าไปที่ title block ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกขวา open หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็มาที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนนะครับ justification นะครับเป็น middle นะครับ โอเค ที่ middle ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง move นะครับ หรืออาจจะคลิกดื้อๆเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ ปิด snap ก่อนนะครับ โอเค เลื่อนมาประมาณนี้นะครับ วางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปดูว่าระยะถูกต้องไหม ผมก็กลับมาที่นี่นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก title block แล้วก็อัปเดตนะครับ กด yes ถ้าห่างไปขยับมานะครับ แบบนี้ห่างไปขยับเข้ามาประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยจะอยู่ตรงกลางวันนี้นะครับ ดึงมาตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ yes นะครับ อัปเดตอีกครั้งหนึ่งดูซิได้หรือยัง Title block update ประมาณนี้แหละที่ผมต้องการนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตั้งค่าใน Title Block นะครับ ให้เขาเรียงลำดับ 1 ถึงจำนวนที่สิ้นสุดของแถวนะครับ เราก็กลับมา Title Block อีกครั้งหนึ่ง ดับเบิลคลิกนะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่านะครับ ทีนี้มาดูที่ number of row นะครับ ที่นี่ที่หน้าต่าง Title Block Property นะครับ ก็อันดับแรกคือแถวแรกเนี่ยให้นับเท่ากับ 1 ก็จะเหมือนกับค่าตรงนี้คือนับเท่ากับ 1 ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแถวที่ 2 คือ first row position หมายความว่าก็คือมันระยะจากแถวแรกเนี่ยมันห่างจากจุด origin เท่าไหร่นะครับ มาดูที่นี่ ค่านี้คือค่า 188.94 ผมปัดเป็น 189 แล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นคือ origin ที่ x y เท่ากับ 0 ที่นี่นะครับ และจุดที่เข้ามาตรงตัวอักษรตรงกลางนี้พอดีเนี่ยเท่ากับระยะ 189 นะครับ ทีนี้ความสูงของแถวเนี่ยก็คือด้านนี้มันเท่ากับ 20 นะครับ เท่ากับ 20 ตรงนี้ แต่ก็จะเรียงเนี่ยความสูงของแถวเนี่ยคือถ้าเกิดมาทางด้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแนวแกนลบ y นะครับ จะกลายเป็นลบ 20 นะครับ จะกลายให้ค่าเท่ากับลบ 20 นะครับ ทีนี้จำนวนของแถวนะครับเท่ากับ 10 นะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดมาก็ใช้ array เลยนะครับ ถ้าเราเซตจำนวนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาที่modify นะครับ แล้วก็ใช้ array นะครับ ที่ array นะครับ row นะครับเท่ากับ 10 แล้วก็คอลัมน์เท่ากับ 1 นะครับ คอลัมน์คือด้านแนวนอนนะครับ row แนวตั้ง ทีนี้ก็ตรงนี้เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็ row เนี่ยเท่ากับลบ 20 นะครับ คือเราจะ offset ในลบ 20 จากนั้น select object นะครับ ก็คือ attribute ตัวนี้แหละนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ กดโอเค เรียงมาแบบนี้แล้วนะครับ ลงทุกตัว 10 แถวพอดี จากนั้นปิดไปนะครับ กด save แล้วก็มาอัปเดตที่นี่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ title block แล้วก็อัปเดต เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้ทันทีนะครับ จากนั้นก็มาจัดการ row column นะครับ โดยการมาที่ title block ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาที่ miscellaneous นะครับ แล้วก็เลือกคอลัมน์ ดับเบิลคลิกนะครับ ทีนี้ก็วางไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยน snap นะครับ มันจะเปิดใหม่ทุกครั้งนะครับ ผมก็มาที่นี่ จากนั้นตั้งค่า justification ของข้อความก็คือเป็น middle center นะครับ ก็จะมี grid center มาให้นะครับ แล้วก็วางตรง middle นะครับ ตรงนี้ผมเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้วางง่ายๆนะครับ เวลา move เวลาใส่ แล้วก็ค่อยลบตอนเสร็จนะครับในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ก็ number of number ขออภัย number of first column นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็นี่ครับจะเรียงมาแบบนี้นะครับ โดยที่ระยะจุดแรกเนี่ยของ position แรกนะครับ นับจากจุดนี้นะครับขออภัยนับจากจุดนี้มาเท่ากับ 10 นะครับ ก็มาดูที่ dimension ก็ได้นะครับ ที่ ที่ draw นะครับ แล้วก็ linear dimension นะครับ ตรงนี้ 10 นะครับ ก็ครึ่งหนึ่งก็ 20ครึ่งหนึ่งก็ 10 ขออภัยนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ก็ระยะนะครับ ความกว้างของคอลัมน์เนี่ยก็เท่ากับ 20 นะครับ คือระยะเมื่อสักครู่นะครับ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะ array ไปทั้งหมด 14 แถวนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เรา array ครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ modify นะครับ เลือก array นะครับ ทีนี้ก็คอลัมน์เท่ากับ 14 นะครับ row เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เท่ากับ 1 นะฮะ ลบไปนะครับ 0 ก็ได้ แล้วก็ทีนี้ก็พิมพ์ตรงนี้เท่ากับ 20 นะครับ จากนั้น select object นะครับ เลือกที่นี่คลิกขวานะครับ กดโอเคปึ๊บ array มาถึงแถวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ปิดแล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นก็มาละอัปเดตดูนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก title block นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดหลายๆท่านทำตามเลยก็จะงง เอ้ย ตรงนี้ของผมทำไปเป็น 1 2 3 4 มาเดิม ทำไมของผมเป็น A B C นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปเซตค่านะครับ ในส่วนของการแสดงผล attribute ที่นี่นะครับ วิธีการนะครับก็ให้เรามาที่ตัวชื่อโปรเจกต์นะครับ คลิกขวา configuration แล้วก็เลือกโปรเจกต์นะครับ พอมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ Project Configuration เนี่ยให้เรามาดูที่ Mark นะครับ ที่ Mark ที่ Formula to generate document mark นะครับ ก็จะมีเรื่อง row column อยู่นะครับ ที่นี่ที่ row ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Formula นะครับ พอเข้าไปดูเนี่ย ก็ตอนนี้เราจะใช้เป็นลำดับหมายเลขนะครับ row order number นะครับที่นี่ และตรงนี้ก็คือในส่วนของคอลัมน์เนี่ย ผมเซตไว้เป็น ABC นะครับ ก็เข้ามาดูที่ Formula นะครับนี่ครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเนี่ย ดับเบิลคลิกก็จะเข้ามานี่เลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะรันให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปใส่รูปภาพมาดูนะครับ ลองใส่รูปภาพมา ตรงนี้ก็ใส่ยังไงนะครับ ก็มาที่ library ครั้งหนึ่งนะครับ title box นะครับ แล้วก็เปิด title box ที่เราจะใส่รูปภาพนะครับ ทีนี้ผมก็มาที่ตัว draw นะครับ ก็จะมีคำสั่ง insert image นะครับ ถ้าการ insert image เนี่ยคือจะ insert ในไฟล์ไปเลย แต่คุณต้องเปลี่ยนไฟล์นั้นที่รูปภาพ insert เนี่ยเป็น bitmap ซะก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้ เพราะฉะนั้นผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เป็น attach นะครับ attach image นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกเอา image ที่จะ attach นะครับ ทีนี้ image ที่ผมจะ attach นะครับ ก็จะเลือก type นะครับ เป็น all file นะครับ แล้วก็ผมเลือกไฟล์ png ตัวนี้นะครับ ทีนี้ที่หน้าต่างตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาเซตค่านิดหน่อยนะครับ ผมก็มาวางที่นี่นะครับ checkbox นะครับ แล้วก็ กดโอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะติดเมาส์มาละ ผมปิด snap เหมือนเดิมก่อนมันติดอีกแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็มาวางที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็มันจะสเกลมาแบบนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายนี่ครับ แล้วก็จะได้โลโก้ติดมาแบบนี้นะครับ ส่วนข้อความอื่นๆนะครับ อย่างเช่นข้อความที่ไม่เคลื่อนไหว คุณก็ใช้เป็น text นะครับ ใช้คำสั่ง multiple text ที่นี่พิมพ์ไปได้เลย ส่วนข้อความไหนที่ต้องมีข้อมูลที่เคลื่อนไหวก็ใช้ที่ในส่วนของ attribute ที่นี่นำมาวางนะครับ ทีนี้ผมก็เข้าไปจัดการลบที่นี่ก่อน ในส่วนที่ไม่จำเป็นต้องแสดงนะครับ ก็ delete ไปได้เลยนะครับ เอาละทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปิดไปนะครับ yes นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ มาที่ title block นะครับ แล้วก็อัปเดต yes นะครับ เรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบนะครับ และถ้าหากว่าจะวางลิงก์ตรงนี้นะครับ ผมก็มาที่ scheme นะครับ แล้วก็มาที่ origin destination arrow นะครับ แล้วก็มาที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ single insertion วางนะครับ จากนั้นก็วางแบบนี้นะครับ เรียบร้อยกด close นะครับ นะครับ พอวางเสร็จเดี๋ยวเขาจะลิงก์แบบนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ถึง PDF ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เรื่องของ title block นะครับ ก็วิธีการอาจจะดูยากๆนิดนึง แต่ก็ไม่คิดว่าไม่น่ายากจนเกินไป พอทำแบบนี้แล้วคุณจะลดทั้งเวลาในการทำงาน แล้วก็การลิงก์ข้อความนะครับ จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ถามได้ในเพจหรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้นะครับ หรือสนใจสั่งซื้อสื่อการสอนก็ติดต่อเข้ามาที่โดยตรงได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ในสินค้าในเพจอยู่แล้วนะครับ หรือว่าข้อมูลอยู่บน YouTube ก็มีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ